จังหวัดลพบุรีจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ห้องประชุม 1 ด้านหน้าอาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยส่วนราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ อัยการ รัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เหล่ากาชาดจังหวัด ภาคเอกชน สมาคม เข้าร่วมงาน โดยประธานได้ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ กล่าวถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นนำส่วนราชการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา และรับชมดนตรีพระราชนิพนธ์ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติทางนี้กระทรวงมหาดไทยได้รับพระราชทาน พระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทุกจังหวัดดำเนินการจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ